บรรพบุรุษของเราที่ได้สร้างเอาไว้ได้ทำเอาไว้ดังนั้นก็ได้ส่งดวงวิญญาณเหล่านั้นให้มารับบุญให้มารับกุศลจากลูกหลานที่ได้มี อ่าซ้ออปตกับซ้ออปตก็มาไปอ่าซ้ออปต
เฮ้ยทำโดยเลยบ้านผู้หลาน วันนี้นาวีนี่แป๊ะแป๊ะไปเลย วันนี้ได้รับเกียรติจังหวัดสงขลา ในพื้นที่บ้านหัวใจแดนปากใต้ วันนี้การทำที่ความด้วยคณะก็คือคณะของนาทวีครับ ผมเองก็สนับสนุน ทีมกลองยาวกลองนี้ด้วยนะครับ
ดีเอ็กดีเอ็ก เห็นอะไรเอียดเอียด ไม่เคยคาดหวังที่
จับเวลาจับเวลา เอาตอนนี้จับเวลานะครับ
อ่าเอาครับ แรกแรกครับต้องใช้ความฉลาดใช้ไว้ผิดใช้เทคนิคตรงนี้นะครับผมอ่าเพิ่มตรงนี้ที่กว่าเรา เอาครับ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ระวังไอ้เรื่องร่วง
ถ้าว่าถ้าว่าคนได้โม่คนมาทางบ้านได้เลยครับคุณต่อจะหยอดให้โอกาสยี่สิบนาที
ตายคนนั้นสองคนนะ